ผมสงสัยครับว่าผู้หญิงส่วนมากจุดเสียวอยู่ตรงไหนเหรอครับ
อ่ะ เราลองนึกจินตนาการผู้หญิงเข้าไปนะเธอมองด้านนอกก่อน เธอจะเห็นมันมีปุ่มเปิดประตูเธอใช่ไหมถูกต้องไหมแล้วปุ่มเปิดประตูมันก็จะมีประตูสองข้างถูกต้องไหมครับไอ้ปุ่มเปิดประตูนั่นน่ะเป็นปุ่มซึ่งจะรับความรู้สึกรับความรู้สึกสัมผัสของการเสียดสีถูกต้องนะขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวปุ่มนั้นเนี่ยมันจะมีขาสองข้างออกไป ขาสองข้างออกไปรอบช่องคลอด เพราะฉะนั้นการที่ช่องคลอดยืดขยายออกหดเข้าก็ไปกระตุ้นปุ่มนี้เหมือนกัน การมีความสุขจุดนี้เขาเรียกว่า clitoral orgasm แต่ถ้าเรามองต่อน้องนึกตามไปนะจากไอ้จุดตัวเนี้ยศูนย์รวมประสาทด้านนอกเนี่ย ผ่านลงมามันจะมีท่อปัสสาวะถูกต้องไหมครับ และต่อจากท่อปัสสาวะมันก็จะเข้าไปข้างใน ถ้าใครลองสอดนิ้วเข้าไปนะครับในน้องสาวเนี่ยด้านบนนะด้านใต้กระเพาะปัสสาวะนะสักหนึ่งข้อครึ่งเนี่ยมันจะมีจุดซึ่งหวำหวำเข้าไปจุดหนึ่ง ขนาดประมาณสักถั่วเขียว จุดนี้เขาเรียกว่า G spot นะการกระตุ้นจุดนี้โดยการเสียดสีก็มีความสุขเช่นกันนั่นก็เรียกว่า G spot จ้ะ
รักคืออะไร